ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้า น้ำหมอกน้ำค้างก็แห้งพี่น้อง นี่ว่าจะมาพ่น มาพ่นปุ๋ยทางใบ มัน มันปลูกใหม่ครับผม มันปลูกใหม่ได้ ได้สิบมือ ก็กำลังเริ่มเริ่มไอ้แตกตาหยอดขึ้นมาแล้ว ก็เลยว่าสิมาพ่นกระตุ้น พ่นกระตุ้นใบ ลำต้นครับผม นี่ก็มี ยูเรียครับผมใส่ยูเรียประมาณกำหนึ่งครับไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ห้าสิบซีซีครับผม ตอนนี้ก็ ผสมมาแล้ว เตรียม นี่ครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับยูเรีย ให้ ยูเรียเขาละลายก่อนครับผม นี่ครับจะไป พ่น พูดนะครับ เน่นเห็นในต้นไม้มันนะไกลๆมันละ เพราะว่าน้ำมันอยู่นี่พี่น้อง ผมมาปั๊มปั๊มน้ำไว้สองถัง เอาไว้พ่น แล้วก็จะว่าพ่นนี่ต่อครับผมนี่ อันนี้อายุ สองเดือนก็ยี่สิบมือครับผม แต่ว่าหมอนี้ หมอนี้เอาหญ้าประท่านพี่น้อง หมอนี้เอาหญ้าประท่านก็เลย บ่ขึ้น แต่หมอใดเอาหญ้าท่านแน่ ถ้าผมเอาหญ้าก่อน ก็ฟัง ก็เริ่มขึ้นเริ่มงามแล้วครับผม แต่ว่าช่วงบ่ายๆนี่ก็จะเริ่มเหี่ยวจักหน่อย เพราะว่าดินเขาเริ่มแห้งแล้ว มันมีโอกาสมี มาเก็บบรรยากาศยามเช้า มาฝากพี่ฝากน้องนำครับผม ไปครับผม จะผสมปุ๋ยแล้วไปเบิ่งตอนพ่นน้ำกันทีเดียวเลย นี่ครับผม มันอายุสิบมือ เบิ่งพี่น้อง กำลังแตกตาหยอดเต็มเลยพี่น้อง กำลังขึ้นดีอยู่ครับผม มีช่วงถ้าเกิดมันตายก็ คือสิบ่ตายหลายคือจัง ฟังที่ผมไทยกิน นี่ครับผม หลังจากผสมปุ๋ยแล้วเดี๋ยวผมจะพ่นนะครับผม พ่นกระตุ้นใบครับผม กระตุ้นยอดกับใบ ส่วนหัวหัวฉีดหัวพ่นนี่ ผมจะใส่เป็นไอหัวปอยครับผม ที่มีอยู่ มีอยู่สามสี่หัวครับผม อันนี้มันจะออกเป็นละอองฝอย มาต่อกับไอ้ ต้นครับผมนะถอดเอาหัวไอ้ หัวพุงไก่นะ หัวพุงไก่ออก แล้วก็เอาดามเนี่ยมาต่อครับผม สีเงาเนี่ยจังหน่อย ไปครับผม เร็วน้ำกัน ครับผม ต้องใส่หัวพ่นเป็นละออง มันจังค่อยจับใบดีพี่น้อง พ่นให้เป็นละอองไปปล่อย เบิ่งแล้วมันจับใบดี คือจังน้ำค้างครับผม น้ำค้างมันจับใบจับใบหญ้า คล้ายๆกัน มันกำลังแตกขึ้นงามครับพี่น้อง แต่ว่าหญ้าก็เริ่มขึ้นเหมือนกัน ไถลงไว้แล้วก็ ไถลงไว้ คืนหนึ่งว่ายามขึ้นมา ตอนสองทุ่มนี่แหละฝนตก ตอนเช้าผมก็มาเสียบ มันมาเสียบ ถามมาดูกันได้พี่น้องว่าจะรอดแรงบ่ครับผม มันปลูกใหม่ ปลูกได้สิบมือ ครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณที่เขามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เขามาคอมเมนต์ ครับผม ที่นี่ก็ สวัสดีครับ อันนี้แปลงหาเดือนพี่น้อง